สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด โอ้ ราคาปูช่วงนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ของช่วงนี้ราคาปูก็ยังถูกนะครับถือว่าราคาลงนะครับลงกว่าปกติเยอะนะครับผม
ครับ
ครับ
ไอ้ที่ถูกเพราะอะไรครับช่วงนี้ครับ
เอ่อคือเป็นช่วงหน้าฝนนะครับปูจะออกออกเอ่อลงสู่ทะเลค่อนข้างเยอะเพราะว่าเอ่อคุณภาพน้ำมันมันต่ำครับค่าความเค็มมันต่ำมันก็จะออกออกทะเลเยอะหน่อย
คือช่วงนี้ราคาระหว่างช่วงนี้ราคาปูถูกกับปูแพงเนี่ยราคาต่างกันมากไหมครับ
เออก็ผิดกันมากนะครับในช่วงเทศกาลอย่างเช่นช่วงปีใหม่สงกรานต์หรือว่าเป็นช่วงวันหยุดยาวพวกนี้ราคาจะค่อนข้างสูงครับเพราะโฮมสเตย์ต้องการเยอะ ครับผม
แล้วแล้วณวันนี้ราคาปูเท่าไหร่ครับ
ณวันนี้ราคาปูรับซื้ออยู่ที่สองร้อยกว่าบาทนะครับปูไซส์สี่ห้าตัวโลครับผมส่วนปูสามตัวโลก็ประมาณสองร้อยแปดสิบถึงสามร้อยครับแล้วแต่ว่าความต้องการของลูกค้าด้วยครับผม
แล้วช่วงนี้ปูดำหายากไหมครับ
เอ่อไม่ยากครับมีเยอะมากครับ มีเยอะมากครับ
แล้วแล้วปูเราจะแพงละช่วงไหนครับ
เอ่อปูจะแพงก็คือในช่วงเทศกาลครับ ช่วงเทศกาลอย่างเช่นสงกรานต์ปีใหม่พวกนี้จะแพงสูงแล้วก็ในช่วงเอ่อไม่มีปูไข่อย่างเงี้ยไม่ใช่เทศกาลหน้าปูไข่ก็ มันก็จะปูไข่ก็จะแพงนะครับ
แล้วที่
แล้วแต่ฤดูกาล
แล้วที่ว่ามีปัญหาปูขาดตลาดจริงไหมครับ
ช่วงนี้ไม่มีขาดแล้วครับมีแต่ล้นครับผมไม่มีขาดเลยครับ
ราคาต่ำลงเพราะอะไรครับเนี่ยช่วงนี้
ก็ของมันเยอะครับ มันเกินความต้องการของเขาอะครับ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ว่าปูมันเยอะหน้าฝนครับปูมันจะเยอะ
อืม
อืมครับ มันจะเยอะแล้วก็ โฮมก็แขกแขกเขาก็ไม่เยอะมากเนี่ย
อืม
เรื่องการตลาดเรื่องอะไรหน้านี้จะเป็นหน้าที่ว่าปูบ้านเราเขาจะออกมันก็จะเยอะ มันจะเกินความต้องการเนี่ยนะครับ
ทุกเจ้า
เออทุกเจ้าครับ
แล้วเรามีวิธีจะดำเนินการยังไงมาครับเพื่อการกัน
แม่ค้าก็ต้องเอาไปขายกันเองครับ
เอาเอาถุงมาไปที่ไหนครับเนี่ย
ส่วนใหญ่ก็ส่งส่งโฮมแล้วก็ขายในตลาดนะครับ
แล้วอย่างนี้เราเก็บไว้ปูมันจะซิลงไหมครับ
หรือว่า
อ๋อก็มีใต้บ้าง
สิครับสิ ปูนี่เวลาขังไว้มันน้ำหนักมันก็จะหายไปเหมือนกันนะ
อืม อ่าอ่าอ่า ช่วงนี้ราคาลดลงต่างจากตอนที่
เยอะมาก เยอะเยอะเยอะ
จากช่วงนักท่องเที่ยวมาโฮมสเตย์ในราคาเท่าไหร่ครับตอนนั้น
ตอนนั้นก็อยู่ประมาณหกร้อยครับ
แล้วช่วงนี้ครับ
ราคาซื้อนะแต่ตอนนี้ราคาซื้ออยู่สามร้อย
อ่า อ่า
ราคาซื้อสามร้อย
ต่างกันครึ่งหนึ่งเลย
ไซส์รวมนะครับ ซื้อซื้อรวมปูดำปูขาว
ฮะ ฮะ
ครับ แต่ถ้าที่ขุงเขาจะซื้อเป็นปูดำก็จะเหลือแค่สองร้อยกว่าบาทเอง
ครับ อ๋อ
ตอนเนี้ยครับ
แล้วอย่างนี้มันจะมีกระเตื้องอีกช่วงไหนครับถึงจะ
ใหม่ทีนี้ก็ไปปลายปีเลยครับทีเนี้ย้
นักท่องเที่ยวจะมา โอ
มันจะ
หน้าหายเลย
มันจะไปหน้าหายเลยครับหน้า
ตุลาพฤศจิกา
งั้นคนอาชีพ
หน้าปลายปีเลยครับ
ปูดำก็แย่เลยช่วงนี้
ปูดำแย่ครับ เขาก็จะบ่นกันว่า เออ ลูกปูมันราคาเดิมนะแต่ว่าปู ราคาปูมันถูกลงเยอะเลย
ขึงอ่ะ
เออ ราคามันเยอะครับ
แล้วในในมุมมองของพี่คิดว่ายังไงมีทางแก้ไขยังไงบ้างครับจังหรือจังหวัดหน่วยงานราชการควรสนับสนุนยังไงครับ
ผมว่าเรื่องนี้ผมว่ามันเป็นเรื่องของกลไกตลาดมันมันมัน มันจะมันเป็นธรรมชาติของมันนะครับ มัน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 ไม่อะไรมากมายอ่ะ
อืม อืม
มันมีขึ้นมีแพงแล้วแต่ความต้องการ ของแต่ละวันแต่ละอาทิตย์เนี่ยอืมมันพอไม่มีของปุ๊บมันก็จะดีดขึ้นมาเองมาเลยนี่นะ
อืม อืม
ผมว่ามัน ราคาพออยู่ได้แบบนี้คือราคา ราคาพออยู่ได้ผมว่าคนคนคนที่เขาทำนะแต่มันถูกเยอะๆไปมันก็เขาก็เหนื่อยอ่ะ
ครับ ครับ ครับพี่ชื่อนามสกุล
ผมนายเคมีสระแก้วครับ
โอเคครับ